สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ตีนไปจับอะไรมาก็ไม่รู้มาจับหน้าคนอื่น หางก็ไปจุ่มอะไรมาก็ไม่รู้ จัสมิน ไม่มีแกฉันจะเหงาไหมเนี่ย <laughs> โอเคฉันคงจะเหงาตายห่าเลยอ่ะ ฉันจะเหงาด้วยอ่ะ ฉันจะเหงาที่สุดในโลกเลยอ่ะ เหงาอ่ะเหงาอ่ะจ๋า จะรักไหมเนี่ยรักไหมเนี่ย รักเลย รักที่สุดในโลกเลยใช่ไหมอะลูกฮะ รักไหมอะ ฮะ จัสมิน รักไหม โอเค รักกันใช่ไหม โอเคโอเคโอเครักก็รัก <laughs> โนไม่มีใครรักก็ลูกรักเลยสิคะ <laughs> ออก ออกไป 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 อืม อืม เราต้องค่อยๆกินนะ อืม ลองก่อน อืมปวดกรามมาก ปล่อย แม่ขี้โกงเวอร์ แม่แพ้โอเคไม่หยอกแหละ ไม่เนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะความพยายามอยู่ที่ไหนก็ความพยายามอยู่ที่นั่นแหละเอ้า เอ้า กินนม รักกัน รักกัน ง่วงแล้วแม่หนูกินนมแล้วหนูง่วงแล้วแม่ ใช่ไหม วันวันนี้กินนอนกินนอนใช่ไหม โอเคไม่พูด เรารักกัน เรารักกัน สายตาไม่ค่อยจะดีละโอเคโอเคโอเคนอนนะ รักกันนะเนาะ คนลูกไม่รักก็ดูไปก่อนนะคะ
มาเราจะมาดูกัน จีนี่อ่ะรักพี่ปุ้ยมากเข้าใจไหมทุกคนแล้วทุกคนดู reaction ของจีนี่เวลาเห็นหน้าพี่ปุ้ยครั้งแรกเพราะว่านางไม่ได้เจอกันมา เป็นอาทิตย์ ยังไม่เห็นยังไม่เห็น ยังไม่เห็นยังไม่เห็น ยังไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกด้วยนะพี่ปุ้ยนะอ่ะพี่ปุ้ยเรียก
จีนี่ จีนี่ คิดถึงไหมลูกโอ้คิดถึงไหมลูกเออคิดถึงเหรอเออจำได้ไหมจำได้เหรอลูกมาเร็วโอ้แม่อยากโอ้คิดถึงเหรอลูกจะมาเหรออุ้ยดูฟันใหญ่มากเลยโอ้คิดถึงเหรอลูกเออคิดถึงเหรอลูกโอ้
ไม่จับเขาจะไป
มา come on เร็ว เร็วเร็ว มาดิ ดมดมโอ้โหโตเป็นหนุ่มแล้วโอ้โหโตเป็นหนุ่มแล้วลูก คิดถึงแล้วลูกโอ้โหกอดโอ้
อ๋อคิดถึงหมา
คิดถึงแล้วลูก
เอ
โอ้
อ
ไม่ได้ลืมลูกไปบ้านมา